ตอนนี้มากินกาวฮูน่ะสองคนเนาะเราเราได้ใเนี่ยฮูน่ะโอ้ใจยกไปเมื่อกี้ด้วยจังหวัดนไม่เอาตัวนะเฮ้ยคุยยกอีกกินเหล่าเกี่ยวนางเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องพงเทเด้อเด้อพงสลี่คักเน่เน่ะทางเนื้อเด้อทางไตแอบบุมีเด้อเราเองเด้อ แอดมินเลยมันลองซิมมันนั่นน้ำพูนาพนว่าเอามาเราแต่พงศลีรสศาตร์ครับก็ว่าเด้ออาจังหวัดโอ้เลือ <c oughs> ดเลือดเลือกซอ,องขนเนาะบรรยากาศกับซองขนนี่แหละบูมีไฟนักเลงคงแกลมแน

เอ้ยโอ้มื่อเด้อโมงคูทุกคนมื่อเด้มเอฟซีน้ำฟังอันนัน้นฟังประเทศอันนัน้นทางใต้เนาะประเทศเซกองเนาะและประเทศอันนั้นพงศลีทางเหนือฝากติดตามอีเด้อคนงาน